ตัวนี้ก็จะเป็นมารีวิว power เขียวนะครับ power เขียวก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เขาอาจจะชอบติดแบบปีเนียมไปเลย นี่เป็น power เขียวนะครับผม เอาไปยังไงก็ให้เป็น power ครับ แต่จะแกะตัวนี้เป็นบอร์ดรอง C ก็ได้นะครับเนี่ย ตัวเนี้ยอีกฝั่งนึงจะเป็นบอร์ดรอง C ต้องแกะตะกั่วออก แต่ไม่แกะตะกั่วออกนะครับ ไม่แกะตะกั่วแข็งออก เพราะว่า ตะกั่วไอ้ปีเนียมเนี่ยมันก็ถูกกว่า บอร์ด power เขียวอยู่แล้วครับผม ก็ตอนนั้นเอาไปเขาบอกว่าแกะปีเนียมออกแล้ว เขาโยนมาให้เป็นบอร์ดขยะ ผมเลยว่ามึงจะเอาปีเนียม กี่โลเดี๋ยวก็เอามาให้ ผมเลยว่าอย่างนี้ครับ เขาก็เลย ยอมให้เป็นตอนนั้นไม่มีปีเนียมเพราะลูกค้าเอามาขายไง แต่แผ่นนี้เป็นบอร์ดรองอยู่แล้วเนี่ย เป็นบอร์ดรอง A ด้วยเนี่ยแผ่นเนี้ย แต่ไม่เอาไปนะครับจะเอาไปแบบนี้เลยทั้งดุ้นเลยนะครับ ดุ้นนี้ก็น่าจะ2 โลได้ ก็จะเอาไปเป็น power เขียวเลยนะครับเนี่ย ลองดูซิ ตอนแรกบอกแกะปีเนียมออกไม่ให้เป็น power เขียว ก็ลูกค้าเขาแกะเอาบอร์ดรองไปแล้ว มันก็เหลือมาแค่นี้ เนี่ยเหลือแต่บอร์ดเขียวๆเนี่ย จะให้เป็นบอร์ดขยะอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ยบอร์ดเนี่ย คนเอาไปขายก็รู้จักคัดค้านเขาบ้างนะครับ รู้จักเถียงเขาบ้างนะ ไม่ใช่ไปเงียบกิ๊บ แล้วก็เก็บไว้ว่าโอ้ซื้อมาราคาโน้นราคานี้ ไม่ได้นะครับ ต้องดูให้เป็นด้วยนะครับ ซื้อของครับ ถ้า ดูของยังไม่เป็นอย่าไปซื้อนะครับ เขาขอราคามาบางคนเขาก็พูดเวอร์ คนพูดโอ้เขามาซื้อโล400-500อย่างเงี้ย แต่บางคนเข้าใจเราก็ขายให้โล40-50 บาทโล20-30 บาท เพราะเราก็ต้องมาแกะมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันไม่ใช่ จะมาซื้อให้คนขายรวยคนเดียวเราก็ไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ย ไม่ไหวนะครับ นี่นะครับ power เขียวเอาไปอย่างนี้เลย ไปทั้งปีเนียมเลย ปีเนียมนี่ก็น่าจะหนักประมาณสัก 1.7 นะครับ น่าจะได้อยู่ แบบนี้รวมไปแบบนี้เป็น power เขียวนะครับ ครับผม